เสนอตอนทางผ่านบ้านปอบ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยังมีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีปอบสองผัวเมียอาศัยอยู่ แต่ก็บ่ค่อยมีคนพบเห็นได้ค่ะ ชาวบ้านที่เขาไปหากินทุกคนต้องได้ออกไปทางต่างค่ะ เพื่อบ่ให้เจอเฮือนของผีปอบ พวกชาวบ้านต่างย้านกลัวค่ะ เพราะมีคนหลงเข้าไปในป่านั่นค่ะ แต่ก็บ่กลับออกมาอีกเลย มีมื้อหนึ่งค่ะ เฝอเด็กสาวจากเมืองกรุงอยากไปเยี่ยมย่าที่อยู่บ้านนอกค่ะ เฝอต้องเดินทางไปหาแม่ใหญ่ แต่เฮือนของแม่ใหญ่เพิ่นนั้นต้องผ่านป่าอาถรรพ์ ทางเฝอก็บ่ฮู้ดอกค่ะว่าต้องผ่านป่าแห่งนี้ โทรหาแม่ใหญ่ก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เจ้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ ลูกคิดฮอดเจ้าขนาด โดนแล้วบ่ได้โทรหา
หา ก็อยู่แฮงมีดีอยู่ลูกเอ๋ย แม่ใหญ่ก็คิดฮอดลูกคือกันหั้นล่ะลูกเอ๋ย แต่ว่ายุคนี้มีโทรศัพท์มันก็พอได้ลมกันเนาะลูกเนาะ
ลูกสิเมือยามเด้อแม่ใหญ่
หา ลูกสิมาบ่ อย่าสิมาได้ลูก ทางหมู่บ้านนี่มันต้องผ่านป่าอาถรรพ์ได้ลูก เขาว่ามันมีผีปอบอยู่หั่น อย่ามาเด้อ
โอ้ย นี่มันยุคใดล่ะแม่ใหญ่ ผีเผลอทางใดบ่มีดอก
เอาอีอันนี้ อย่าสิเว้าแนวนั้นลูกเอ๋ย ชาวบ้านหั่นนะ เขาผ่านไปทางนะหั่นบ่ได้กลับออกมาจักคน เชื่อแม่ใหญ่แหน่
โอ้ย เลอะเลือนไปแล้ว เท่านี้เด้อแม่ใหญ่
เว้าบ่ทันเข้าใจกันก็วางแล้ว โทรหาใหม่ก่อน ตืดตืดตืด บ่รับสายกูอีก อุกอั่งแท้เด้
เช้ามื้อใหม่ เฝอก็ได้เกียมโตออกเดินทางไปหาแม่ใหญ่ แชตบอกเอาดอกเนาะ กำลังสิออกเดินทางเด้อแม่ใหญ่ มันคือฝนสิตกแท้
แม่ใหญ่ ข้อยกำลังออกเดินทางเด้อ ฮะ ตาย ตายแล้วลูกกูบาดนี้มันมาอีหลี โอ้ย มันต้องบ่ฟังกูอีหลี สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เบิ่ง ออกมาแต่เช้า ป่านนี้สิบ่ฮอดป่าอาถรรพ์แล้วบ่ ฝนก็สิตก สิรอดอยู่บ่เด้ เบิ่งไปบอกพ่อใหญ่บ้านก่อน ตายแล้วลูกข้อยเนี่ย บอกยากบอกช้า หลานไผหวะ มันตั้งบ่ฟังกูอีหลี โอ้ย อยู่เฮือนเสย พ่อใหญ่เอ้ย ซ่วยข้อยแหน่ เป็นจั่งใดล่ะแม่เฒ่า โอ้ย หลานข้อย ลูกอีผิวหั้นเด้ แต่แม่มันเสียแล้วเดี๋ยวนี้หั้น มันมายามข้อย ก็ยังว่าบอกว่าบ่ให้มา มันก็บ่ฟัง ข้อยมาเบิ่งโทรศัพท์หว่าง 4-5 โมงแลงนี่ มาเห็นว่าแม่ใหญ่เอ๋ย ข้อยกำลังออกเดินทางเด้อ ข้อยก็แล่นมาหาเจ้าโลดพ่อใหญ่เอ๋ย
เฮ้อ สมาว่าแนวนั้น ออกมาแต่จักโมง
ข้อยหั้นไล่แล้วเดี๋ยวนี้นี่ คือสิฮอดป่าอาถรรพ์นั่นแหล้ว ข้อยเบิ่งนี่
อิหยังกะอย่า อย่าสิฟ้าวตกใจเด้อแม่ใหญ่ ตั้งสติ บุญเพิ่นมีเพิ่นหากสิบ่เป็นหยังดอก ฝนก็ตกแฮงๆ เบิ่งอีกจัก 2 ชั่วโมงเนาะ คันบ่เห็นเพิ่นมาจั่งพากันออกไป ขณะที่เฝอขี่รถอยู่ รถก็ดับกะทันหัน เป็นหยังอีกล่ะเด้นี่ แล้วมาเพตอนนี้นี่ได๋ ฝนก็ตกแฮง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอ๊ะ นั่นมันเฮือนคนนี่ ไปหาขอพักอยู่นั่นก่อนดีกว่า มีใครอยู่ข้างในไหม
บ่ มีแต่ผี
คือว่าทางนอกฝนมันตกแฮง เลยจะขอมาพักทางในนำ
เอ้า มาแต่ไสอีกอีอันนี้ สมาเปียกหมอย่อยอยู่
สบายดีแม่ใหญ่ คือว่ามาขอพักนำจักคราวแหน่ ทางนอกฝนตกแหม มันตกแฮง รถกะเพ โชคดีที่มาเจอเฮือนแม่ใหญ่ ก็เลยว่าแล่นเข้ามาอาศัยนำแหน่
พักกะพักติ เข้ามาโลด
<laughs> นั่นล่ะค่ะ เฝอก็ได้ย่างเข้าไปในบ้าน แต่เพิ่นก็สงสัยอยู่ค่ะ ว่าสีผิวแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่นั่นคือว่าจืดซืดปานบ่แม่นคน เฝอบ่ฮู้เลยค่ะว่าที่นี่คือบ้านปอบที่หิวโหย และติดในวังวนของความตาย บ่อาจหลุดพ้นไปได้
นี่จะมาแต่ไสนาง
พุ้นละ ในเมืองพุ้นละ
สิได้กินตอนไทในเมืองละเด้ คือสิหวาน
ฮะ แม่นหยังนะพ่อใหญ่ เออ บ่แม่นหยัง ข้อยว่าสิไปเอาน้ำให้เจ้า โอ้ บ่เป็นหยังเด้อพ่อใหญ่ บ่เอาก็ได้ ฮิฮิฮิ ข้อยไปผลผ้าก่อนเด้อเฒ่า แปลกๆ เว้ย เฝอนั่งถ่าให้ฝนเซาตก แต่ก็บ่มีวี่แววที่ฝนจะเซาลงเลย
แหนะ ข้อยว่าจะสิได้นอนนี่บ่จัก เบิ่งติมันตกนี่ คันกูนอนนี่ก็ใกล้สิขันแล้วบ่จัก
จักหน่อยก็เซาดอกแม่เฒ่า ขอเข้าห้องน้ำแหน่แม่เฒ่า
พู้นหลังบ้านพู้น
ในขณะที่เฝอไปเข้าห้องน้ำนั้น เฝอก็ได้เห็นซากควายตาย บ่มีไส้บ่มีพุงเต็มไปหมด เฝอก็ตกใจค่ะ แต่เพิ่นก็แปลกใจว่าเป็นหยังคือมีแต่เครื่องในหาย เฝอเพิ่นก็กลับไปถามสองตายายนั่นคืนค่ะ อันนั้นแม่เฒ่า อยู่หลังบ้านนี่คือมีแต่ซากสัตว์ตายเต็มไปหมด บ่เหม็นบ่
สิเหม็นจั่งใด ควายตายใหม่ๆ เจ้าบ่ต้องแปลกใจดอกนาง ควายข้อยเลี้ยงไว้กิน
เอ้า แล้วแม่เฒ่าคือกินแต่เครื่องในล่ะ ซี้นมันก็มีคือบ่กิน
กะกูมัก กูเน้นตับ ไต ไส้ พุง
กูบ่เน้นซี้น
นี่ก็เดิกแหละ นอนนี่แหละ ฝนมันบ่เซาดอก
นั่นล่ะค่ะ ณ ตอนนั้นเฝอก็เริ่มรู้สึกย้านแล้วค่ะ แล้วคิดเห็นคำที่แม่ใหญ่บอก จ้าๆ นอนก็นอน เฝอได้ย่างเข้าไปในห้อง ผัดไปเจอแต่โครงกระดูก เฝอตกใจจึงฮ้องออกมา
ว้าย ผีหลอก แม่เฒ่า ในห้องคือมีแต่โครงกระดูก ออกมาเฮ็ดอิหยัง เข้าไปคืนแหม
บ่ ข้อยย้าน ข้อยสินั่งถ่าอยู่นี่แหละ จักหน่อยมันก็เซาดอกฝนนี่ ข้อยสิกลับบ้าน
เจ้าบ่ต้องไปย้านโครงกระดูกนั่นดอก นั่นมันโครงกระดูกลูกข้อยเอง มันเสียไปแต่หลายปีแล้วล่ะ ข้อยบ่ได้จูดดอก ข้อยก็เลยปะไว้แนวนั้นน่ะ เพิ่นป่วยตาย ข้อยตัดใจบ่ได้ ข้อยก็เลยปะเป็นโครงกระดูกไว้ เดี๋ยวนี้ก็อยู่แต่สองเฒ่าพวกข้อยนี่แหละ มีลูกผู้เดียวก็บ่อยู่นำซ้ำ
อารมณ์ดี คือสิได้กินตับ ทางฝั่งแม่ใหญ่เพิ่นก็เมื่อยท่าเมื่อยคองล่ะค่ะ ก็เลยปรึกษากันว่าสิพากันเอาจั่งใด
นี่พ่อใหญ่ ข้อยว่าไปนำเถาะ บ่ยังละล่ะหลานข้อยนี่ มันดนละแหม
แม่ใหญ่ เจ้าก็อย่าสิฟ้าวใจร้อนหลาย เฮาสิไปมันก็ต้องกะเกียมอุปกรณ์ จักหน่อยก็พากันไปตายเบิด ข้อยสิไปเอิ้นท้าวบุญมีมาซ่วยอีกจักแฮงหนึ่ง ไป ขอด เอาเชือกแหน่เด้อ พอได้มัดมันบัดสิจูด นั่นล่ะค่ะ พวกเขาได้พากันออกเดินทางหาเฝอในป่า พอพวกเขาย่างไปฮอดระยะหนึ่งค่ะ ก็ไปเจอรถของเฝอจอดอยู่ในป่า แต่หาเฝอบ่เห็น
เอ้า นี่มันรถอีเฝอนี่ ไปไสเด้ลูกเอ๋ย
รถจอดอยู่นี่เพิ่นก็คือสิบ่ไปไสไกลดอก คือสิแม่นอยู่แถวนี้แหละ
เฝอเอ้ย เฝอ อยู่ไส เฝอ
ตัดภาพไปที่เฝอ เฝอคิดว่าจั่งใดจั่งใดสองผัวเมียนี่ก็แม่นปอบแน่นอน เฝอเพิ่นก็เลยหาแผนสิออกไปให้ได้
นี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปนอนก่อนก็ได้ จักหน่อยข้อยก็สิเข้าไปดอก ข้อยนั่งถ่าอยู่นี่ล่ะกะละฝนสิเซา
พอสองตายายนั่นเข้าไปนอนแล้ว เฝอก็ได้แล่นออกจากบ้านนั่นทันที แต่แล่นจั่งใดก็ยังกลับมาที่เดิมคือเก่าค่ะ
แล่นจั่งใดวะ มันคือบ่ไปบ่มาจักเทื่อ กลับมาที่เดิมคือเก่า
คราวหนึ่งค่ะ ปอบผู้เป็นเมียก็ได้แล่นมานำเฝอ
นาง ฝนมันตก ออกมาเฮ็ดหยัง กลับเฮือนแหม
บ่ ข้อยบ่กลับ
มึงสิบ่กลับจั่งใด ผัวกูผลพาไว้แล้ว
บ่ ข้อยฮู้ว่าพวกเจ้าเป็นปอบแม่นบ่ มึงคือฮู้ บ่ฮู้จั่งใด ควายเป็นโตพวกมึงกินแต่ไส
ข้อยขอฮ้องละ ปล่อยข้อยไปเถาะ หุ่นคือข้อยบ่เป็นตาแซ่บดอก แต่ข้อยว่าเจ้าคือสิแซ่บ มา มาให้กูชิมซะดีๆ มา <laughs> แปลงร่าง
เฮ้ย เฮ้ย แล่นกูแล่น แล่นไปลี้อยู่ไสน้อบัดนี้ เอ้ย มันไปไสเหรอวะ ขาสั่นๆ แล่นไวแท้ๆ ว่าสิได้กินตอนนี้มันยากแท้ๆ ออกมาเด้อ คันออกมาตอนนี้มีโปรชั่นดีๆ มอบให้ ข้อยสิจ่งไตไว้เบื้องหนึ่ง โอเคบ่ มาลมกันเบิ่ง
ออกไปให้โง่บ่
ทันใดนั้นเองก็มีงูแล่นมาพอดีค่ะ
ว้าย งูเห่าตะวะนี่ เอ๊ะ แกงใส่หมากปอบเฒ่าอันนั้นดี แต่ว่ามึงตาย เสร็จปากกองดองกูโลด
นั่นล่ะค่ะ เฝอได้จับงูเห่าแกงใส่พ่อใหญ่ปอบ งูเห่าก็ได้ตอดเขาทันทีค่ะ
เออ งูเห่า มึงตอดกูเฮ็ดอีสัง พวกเดียวกัน แอะ ตาย
ยังบ่ทันได้เฮ็ดสังก็ให้กูตายแล้ว เสร็จไปแล้วศพหนึ่ง ยังอีกศพหนึ่ง หมดแล้วบ่น้องูแถวนี้ หลังจากนั้นเฝอก็ได้แล่นหนีค่ะ แต่แล่นจั่งใดก็ยังกลับมาที่เดิมคือเก่า
จ๊ะเอ๋ มาให้ซิมแหน่เบิ่ง ตับไตไส้พุงน่ะ
นั่น นั่นมันเฮือนใครละนั่น โอ้ แม่นแล้วล่ะคอด เฮือนสองผีปอบนั่นแน่นอน ไป พวกเฮาพากันเข้าไป ทุกคนระวังโตแน่เด้อ ไปไสก็ต้องไปนำกัน ห้ามแตกวง เข้าใจบ่ อื้อ อื้อ นั่นล่ะค่ะ พวกเขาพากันเข้าไปในเฮือน แต่ก็บ่เห็นไผค่ะ เห็นแต่โครงกระดูก ทุกคนต่างก็ตกใจค่ะ
ไม่นะ อย่าให้เป็นอีเผลอเลย
โครงกระดูกมันเก่าแล้ว คือสิบ่แม่นสะเฝอดอก ไป ออกไปตามหาอยู่นอกเฮือนกะละเจอ พวกเขาใช้เวลาหาโดนเติบค่ะ ในที่สุดก็ไปเจอพอดี
ฮะ
นี่มันสิมาไวแท้
มาให้กูชิมแหน่เบิ่ง ตับไตไส้พุงมึงหั้น เอ้า หลานกูบ่ทันตายเฉย
แม่ใหญ่ ซ่วยข้อยแหน่ อีปอบสิจ้วกข้อย
อ้า <laughs> มื้อนี้คือมีคนมาให้จ้วกหลายแท้
อีปอบ มื้อนี้ล่ะกูสิให้มึงหายไปจากหมู่บ้าน
กูอยู่มาจนฮอดภพหนึ่งละ คันพวกมึงเก่ง กูบ่อยู่มาฮอดมื้อนี้ดอก <laughs> ฮิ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 
เออนะ มื้อนี้กูมีคาถาใหม่มาให้มึงลอง
มา เป่ามาให้กูลองเบิ่งคาถามึงหั่น
เกียมเด้อ
บัดกำ เอ มาเป็นคันๆวะ เออ เอ๊ะ นี่มันคาถาอีหยังนี้ สมาคันแท้ๆ
อยากฮู้บ่ว่ากูได้คาถานี้มาแต่ไส คาถานี้คนที่ตายไปแล้วมาบอกกูอยู่ในฝัน
มันคือสิบอกมึงผิดหั่นล่ะเนาะ กูคันซื่อๆได๋หั่น เพราะว่าบางอย่างนี่มันคือการแสดง ยี่ฮิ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  อ้าว โอ้ย อีเฒ่านี่จะแม่นมัน
ตายยากตายเย็น
คันพวกมึงเก่งแท้ เป่าให้กูตายโลดมา กูค้านอยู่คือกันละ หากินยากหลาย
คันซั้นมึงก็ลองบทใหม่อีก กูมีหลายบทอยู่ดอก
มา สูตรมาโลด คันบทนี้กูบ่ตาย แม่นพวกมึงบ่ยัง ฮ่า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  เออ เอ๊ะ เอ๊ะ มาเจ็บแท้เด้
ยัง กูยังบ่ทันสูตร
กูซ้อมไว้
โอ้ย มึงก็พอแล้วเนาะ เกียมตัวเด้อ พ่อใหญ่บ้านได้สูตรมนต์บทใหม่ค่ะ บัดนี้คือสิบ่ยังคักๆล่ะค่ะ
เออ เออ
อาปาติเท อาปาติเท
นี่บทนี้มึงสูตรถืกแล้วเซาแม่เซา
อาปาติ อาปาติ
กูยอมแล้ว กูยอมแล้ว กูเจ็บไปเบิดโต เจ็บปวดรวดร้าวไปเบิดโต เออ แอะ บ่ยัง
โอ้ย เพื่อสิแล้วเนาะ หวิดเวรหวิดกรรมเจ้าละเด้อ ขอให้เจ้าไปเกิดภพภูมิที่ดีเด้อ
จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อที่มาซ่วยอีเฝอมัน โชคดีที่หลานข้อยยังบ่เป็นอิหยัง
นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่วิญญาณปอบสองผัวเมียนั้นตายไปแล้ว ฝนฟ้าก็ได้เซาตก พ่อใหญ่บ้านก็ได้นำร่างปอบสองผัวเมียนั้นไปเผา ชาวบ้านก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบสงบสุขอีกครั้งค่ะ ไปไฮ่ไปนาฮั้วสวนก็บ่คิดย้านอีกแล้วค่ะ ชาวบ้านได้เดินทางเข้าไปในเมืองเป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วบ้านของปอบที่ตั้งอยู่เส้นทางผ่านไปในเมืองก็ได้หายไปหลังจากที่ปอบสองผัวเมียนั้นตาย จบบริบูรณ์